นี่คือเทียนพรรษาวัดที่
ปัจจัยใส่ในตู้
4 ที่จะเอามาให้ทุกคนชมนะคะวัดบูรพาพิมลนะคะ
แล้วก็รับหลอด ที่ ตู้ หลอด
ถ่ายตอนเย็นๆของวันที่ 9 นะคะ แสงมันอาจจะไม่ได้เนาะ เพราะว่าทุกวัดก็จะเอาเทียนออกมาช่วงเย็นๆนะคะ เพื่อมาจอดรอที่จะ แห่เทียนในวันที่ 10 กรกฎาคม 2568 เทียนวัดบูรพาพิมลก็สวยทุกปีนะคะ
ครับก็ดี อำเภออะไรครับ
สวยงาม
อำเภอขลุงก็ผม
ช่างก็ฝีมือสุดยอดเหมือนกันนะคะ
ไปบ้านเดียวตรงนี้ รู้ที่มาก็อำเภอขลุง
เพียงแต่ว่าดูในคลิปมัน แสงมันไม่ได้เนาะ ภาพมันก็เลยดู
ครับพี่
ไม่สวยเท่าตัวจริง ต้องบอกว่าไม่สวยเท่าตัวจริงตัวจริงจะสวยกว่านะคะ
เดินสายชมเทียน ครับผมคุณพี่รับเทียนไปเขียนชื่อก่อนนะครับจะได้ไปหลอมเทียนเนาะไปนั่งตรงนู้นนะพี่เด้อ
ในวันพรุ่งนี้
รับเทียนเขียนชื่อ
ตอนเย็น ในวันที่ 10 ตอนเย็นก็เริ่มนะคะเริ่มที่จะ
นี่แหละครับเป็นสิ่งดี นี่แหละครับเป็นสิ่งงดงาม
ทยอย เข้าไปในตัวจังหวัดเพื่อประกวดต่อในตัวจังหวัดนะคะ
นะครับที่ เรามาร่วมกันเรามาดูกันเรามาลองกัน
จากนั้นก็จังหวัดต่างๆที่เขา
ท่านใดที่หล่อเทียนเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมมาพรมน้ำมนต์ครับหลวงพ่อคอยรดน้ำมนต์ให้
อยากจะนำไปโชว์ก็จะมา ว่าจ้างไปจอด
นะครับ
เพื่อโชว์นะคะ
หลวงพ่อคอยพรมน้ำมนต์ให้ขอให้ท่านมารับน้ำมนต์ตรงนี้ด้วยนะครับ
สวยไหมทุกคน?